พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับคนพม่าที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะที่จะได้พบกับองซานซูจีค่ะ เรื่องการเมืองของไทยนะคะอาจจะต้องเรียกว่าพักยกชั่วคราวหรือว่ายอมถอยกันคนละก้าวก่อนสำหรับการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาติที่ตลอดสามวันที่ผ่านมายิ่งเห็นเค้าลางของความขัดแย้งหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนอกรัฐสภาวันนี้ทำให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรตัดสินใจเลื่อนการอภิปรายออกไปก่อนนะคะเป็นอาจจะเป็นวันพุธหน้าค่ะขณะที่พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าจะเดินหน้าต่อสู้ในทุกรูปแบบถึงแม้จะต้องเสียภาพลักษณ์พรุ่งนี้เตรียมปราศัยกันในเรื่องนี้นะคะเตรียมที่จะชี้แจงสาเหตุว่าทำไมพรรคประชาธิปัตย์ถึงต้องต่อต้านร่างพระราชบัญญัติปรองดองขณะที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยวันนี้ประกาศชัยชนะในการชุมนุมนะคะ พักการชุมนุมไปก่อนและสัปดาห์หน้าจะกลับมาชุมนุมกันอีกครั้งค่ะจากนี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้าก่อนที่จะถึงการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติปรองดองทั้งสี่ฉบับจะมีความหมายอย่างไรกับร่างพระราชบัญญัติปรองดองนะคะติดตามการวิเคราะห์จากคุณสวลักษณ์วัฒนศิลป์ค่ะ
ค่ะตอนนี้คงต้องตั้งคำถามแล้วล่ะค่ะว่าร่างพรบว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติทั้งสี่ฉบับที่ค้างการพิจารณาอยู่ในวาระเร่งด่วนของสภาผู้แทนราษฎรนั้นควรจะเดินหน้าหรือถอยหลังค่ะ หากแต่ว่าการตัดสินใจนั้นคงต้องประเมินจากสถานการณ์ของบ้านเมืองโดยเฉพาะการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรและเหตุความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎรช่วงสามวันที่ผ่านมาเป็นเงื่อนไขด้วยค่ะว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังสำหรับร่างกฎหมายฉบับนี้โดยผู้ตัดสินใจหลักคือนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เทียบสถานะแล้วคือผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติ แม้ในโลกของสังคมออนไลน์จะโพสต์ข้อความและถูกขยายต่อกันอย่างกว้างขวางว่านายใหญ่สั่งเดินหน้าแล้วก็ตามค่ะและหลังเหตุกลุ่มพันธมิตรปิดทางเข้าออกรัฐสภาสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็แจ้งเลื่อนการประชุมพิจารณาร่างกฎหมายปรองดองจากวันนี้ไปเป็นวันที่หกและวันที่เจ็ดมิถุนายนด้วยเหตุถึงเวลานัดหมายประชุมแล้วองค์ประชุมไม่ครบโดยมีเจ็ดสิบเก้าคนเท่านั้นจากกำหนดต้องมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนแม้ประธานสภาจะแจ้งเลื่อนนัดจากเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็น สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐสภาและกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ไม่สามารถเปิดทางเข้ารัฐสภาให้สสฝ่าวงล้อมของผู้ชุมนุมกลุ่มพันธมิตรเข้าประชุมสภาได้ คงต้องทบทวนให้ดีค่ะว่าจะให้ร่างกฎหมายปรองดองเป็นไปตามชื่อและเจตนาของคำว่าปรองดองหรือไม่แต่ก็มีอีกเหตุผลหนึ่งค่ะหากทิ้งค้างเอาไว้ร่างกฎหมายฉบับนี้ก็ต้องรอการพิจารณายาวนานไปถึงต้นปีหน้าค่ะ เพราะตามกรอบเวลาการประชุมสภาสมัยนิติบัญญัติเดิมทีต้องมีพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมตั้งแต่กลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาแต่ก็ถูกขยายเวลาการทำงานออกมากว่าเดือนครึ่งเลยทีเดียวและไม่ว่ารัฐสภาจะประสานรัฐบาลเพื่อเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมเมื่อไหร่แต่สมัยประชุมสามัญทั่วไปซึ่งหมายถึงบทบาทหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาต้องเปลี่ยนไปเป็นการตรวจสอบถอดถอนนั้นตามกรอบเวลาหรือตามข้อบังคับรัฐสภาและรัฐธรรมนูญควรเริ่มต้นเปิดสมัยประชุมสามัญทั่วไปราวต้นเดือนสิงหาคมและสมัยสามัญทั่วไปนั้นมีห้วงเวลาของการทำงานอยู่สี่เดือนหลังจากนั้นต้องพักงานสภาให้สสและสวลงพื้นที่อีกสองเดือนเพื่อภาระหน้าที่อีกรูปแบบหนึ่ง ดังนั้นการเปิดประชุมสมัยนิติบัญญัติอีกครั้งก็น่าจะเป็นต้นปีหน้านั่นหมายถึงหากค้างการพิจารณาไว้ก็จะได้พิจารณากันอีกครั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ และนี่ล่ะค่ะคือเหตุผลที่ทำให้มีการผลักดันร่างพรบว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติเป็นเรื่องเร่งด่วนอยู่ในวาระการประชุมของสภาสมัยนิติบัญญัติตอนนี้เพราะหากเวลาเดินหน้าไปถึงสมัยประชุมสามัญทั่วไปไม่สามารถพิจารณาร่างกฎหมายได้และงานหลักของสภาในสมัยประชุมต่อไปก็คือการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาตามข้อบัญญัติของรัฐธรรมนูญและรัฐธรรมนูญยังให้โอกาสสสในพรรคฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้ แต่ถ้าตั้งสมมติฐานไว้ที่การผลักดันร่างพรบว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติให้แล้วเสร็จภายในสมัยประชุมนิติบัญญัตินี้โดยเฉพาะการเลือกที่จะประชุมพิจารณากันอีกครั้งในสัปดาห์หน้าก็พอจะคาดเดาได้ว่าการเมืองในสัปดาห์หน้าจะร้อนแรงกว่าภาพที่เห็นในช่วงสามวันที่ผ่านมาค่ะ แน่นอนค่ะว่าสัปดาห์หน้าสถานการณ์การเมืองอาจร้อนแรงขึ้นอีกโดยการเลือกที่จะประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างกฎหมายปรองดองท่ามกลางเสียงคัดค้านจากกลุ่มพันธมิตรและพรรคประชาธิปัตย์เพราะนับแต่นี้ไปพันธมิตรและประชาธิปัตย์เข้าสู่ภาวะการระดมแนวร่วมเพิ่มอย่างในวันเสาร์นี้พรรคประชาธิปัตย์เตรียมเปิดเวทีปราศัยคัดค้านร่างปรองดองที่ลานคนเมืองค่ะและหากถึงเวลาพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้อีกครั้งก็คงไม่เพียงแค่กลุ่มพันธมิตรกลุ่มเสื้อหลากสีและกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์เท่านั้นยังมีแนวร่วมของประชาธิปัตย์อีกแรงหนึ่งด้วยค่ะ ขณะเดียวกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปแกนนำนปชก็เริ่มเกมรุกปลุกมวลชนขึ้นมาเตรียมพร้อมชุมนุมต่อต้านเหตุยึดรัฐประหารโดยอ้างอิงถึงสถานการณ์การเมืองว่าฝ่ายเดียวกันกำลังถูกบีบคั้นและจับตาถึงมือที่สามนี่ยังไม่นับรวมผลการรับวินิจฉัยเรื่องที่ สี่สิบ สวและทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์ยื่นตีความการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งศาลสั่งให้สภาแจ้งชะลอการพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ไว้ก่อนทั้งที่รัฐสภาเรียกประชุมลงมติเห็นชอบกันแล้วในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้แต่น่าจะต้องยกเลิกไปก่อนแน่และเรื่องแก้รัฐธรรมนูญก็ถือเป็นอุดมการณ์หลักของกลุ่มนปช หากมีการขัดขวางกดดันการดำเนินการของฝ่ายนิติบัญญัติอีกอาจกลายเป็นแรงหนุนให้กลุ่มนปช.ต้องออกมาชุมนุมเป็นแน่ค่ะ สถานการณ์การเมืองวันนี้ถือว่าร้อนแรงขึ้นมาโดยไม่ได้เกิดขึ้นจากฝ่ายบริหารโดยตรงเหมือนในอดีตแต่หลายคำถามกำลังพุ่งไปที่ฝ่ายนิติบัญญัติทั้งภาพลักษณ์ความเหมาะสมการใช้อำนาจของผู้นำสูงสุดและพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจนกลายเป็นข้อเคลือบแคลงว่าทำหน้าที่ผู้แทนปวงชนชาวไทยกำลังปฏิบัติอยู่นั้นเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนจริงหรือ